เอ็น เอฟ ที นี้เมื่อนิ้วสัมผัสภาพลิงจะมองตามมาที่นิ้วแล้ว จักรวาลจะเปลี่ยนทิศ และเมื่อแตะครบ สาม ครั้งลิงจะโมโหพร้อมกับเพลงค้างคาวกินกล้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ผม Veekobe จะมาแชร์วิธีการทำ interactive NFT จากภาพ Master Monkey นี้กันครับ เริ่มจากเรามาดู project กันเลย เริ่มจากโฟลเดอร์ Image ครับ ในโฟลเดอร์ประกอบไปด้วยภาพแต่ละ layer ที่จะทำให้เคลื่อนไหวได้ตามอีเวนท์ที่ผู้ชมสัมผัสภาพครับ เช่นเปิดปิดตาและปากและ layer ของภาพลิงโมโหต่อไป เป็นโฟลเดอร์ Sound จะประกอบไปด้วยเพลงสองเพลงที่ผมได้บรรเลงไว้ด้วยระนาดเอกครับ คือเพลงลาวดวงเดือนและค้างคาวกินกล้วย ต่อไปเป็นไฟล์ index เอช ที เอ็ม แอล ซึ่งเป็นไฟล์ static web สำหรับเปิดขึ้นมาแสดงผลครับ ภายในมีการ include library พี ห้า เจ เอส สำหรับวาดภาพและจับอีเวนต์ต่างๆ ครับ ต่อมาคือ sketch เจ เอส เป็นไฟล์ JavaScript สำหรับงาน interactive เอ็น เอฟ ที นี้เลยครับ ถัดมาคือการกำหนดสไตล์สำหรับ body ของเอกสาร เอช ที เอ็ม แอล สำหรับกำหนดค่า margin padding background color และค่าอื่น ๆ ที่ต้องการครับ และสไตล์สำหรับ Canvas คือภาพที่แสดงนั่นเองครับ ต่อมาคือไฟล์ Profile GIF เป็นไฟล์สำหรับแสดง thumbnail ภาพแนะนำเล็ก ๆ ที่อยู่ในหน้า Collection นั่นเอง เพื่อให้น่าสนใจผมจึงทำให้ขยับได้เป็น GIF ไฟล์ครับ เรามารันผลลัพธ์บนเซิร์ฟเวอร์ localhost กันเลย ครั้งหน้าผมจะมาอธิบายโค้ดในไฟล์ sketch เจ เอส เพื่อลงลึกการเขียน interactive เอ็น เอฟ ที กันครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ